เราเพิ่งกลับมาคืนดีกันนะ จะให้ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยเนี่ย ไม่เร็วไปหน่อยหรอ
เราจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นไงทดแทนช่วงที่งอนกันไปอ่ะ
งอนเหรอ ตอนนั้นไม่ได้งอนเว้ย
แต่ตอนนี้ไม่งอนแล้วใช่ไหม กลับมารักเหมือนเดิมแล้วใช่ปะ
งอแล้วเนี่ย งอนได้ยัง
มึงจะงอทำไมกูไม่ได้งอน
ไม่งอนแล้วเป็นไร
เป็นแค่สายรหัสธรรมดา
พรุ่งนี้เช้ายังไม่หายงอนเนี่ย กูชกนะเว้ย เมื่อกี้ป้อนอะไรอ่ะขออีกคำดิ
มีมือมึงก็แดกเองดิ
งอนอะไรปะเนี่ย
เลือกเองเหอะ งอนเหรอ ไม่ได้งอน
อ่ะงอนอะไร งอนอะไรอีกโหตามใจขนาดนี้ยังมางอนอะไรอีก
วันอาทิตย์ไปทานข้าวด้วยกันสิ
งั้นพ่อก็ง้อผมดิ ผมอาจจะไปก็ได้นะ
ง้อก็ได้ แกนี่มันเก่งนะ
มึงก็รู้ว่าปกติอะกูไม่ได้ง้อใครง่ายๆ กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงเป็นอะไรอะแต่กูมีวิธีทำให้มึงหายเอง
มิวลองดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ไม่เห็นเหรอว่ามิวอึดอัดอ่ะ กูเป็นแฟนมิว กูมีสิทธิ์ง้อ
ถ้าพี่อยากจะกลับไปอ่ะ พี่กลับไปนานแล้วแหละ ไม่รอจนโดนเด็กที่ไหนก็ไม่รู้ มานั่งงอนแบบนี้หรอก
อืมงองอได้แค่นี้เองเหรอ ไม่เคยจีบใครนานขนาดนี้เหมือนกันนั่นแหละวันข้างหน้าถ้าผมเหนื่อยนะ ผมก็อาจจะหายไปเลยก็ได้ ลุงจะมาง้อผมอะง้อไม่ได้นะ
อือหือ